ผิวเราดูเป็นผิวจริงๆอะดูเป็นผิวแบบผิวสุขภาพดีของจริงนะคะ ผิวสวยมาก บอกเลยว่าประทับใจมากๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามากันแบบหน้าสดเลยนะทุกคนเพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวรองพื้นนะคะ เป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า RAN cosmetic นั่นเองทุกคน อันเนี้ยก็คือจะเป็นรองพื้นที่ทางแบรนด์เขาส่งมาให้แบบเหมือนลองเล่นอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่ามันน่าสนใจจะเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอรีวิวนะคะ เพราะว่ารองพื้นตัวใหม่ที่เขาออกเนี่ยมันเป็นรองพื้นที่ RAN cosmetic X กับคุณป้อมวินิจนะคะ ซึ่งคุณป้อมวินิจเนี่ยเป็น makeup artist ชื่อดัง เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากๆตัวนี้อยากจะมาทดสอบให้ดูว่าคำเคลมก็คือบอกว่าปกปิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้นะคะไม่ได้มีแค่ตัวรองพื้นนะคะ ทุกคนแต่มีตัวแป้งฝุ่นของ RAN cosmetic ด้วยนะคะทุกคนแพ็กเกจของเขาอะมีความสวยมากนะ อันนี้จะเป็นสีแบบออกเหมือนนูดๆหน่อยอะทุกคนดูดิ อันนี้คือแบบเป็นแพ็กเกจที่สวยมากๆ แล้วก็มีความ เรียบหรู เห็นปะตรงนี้จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ มีความแบบเรียบหรูแล้วก็ดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆอะสวยมากแล้วก็เปิดมานะคะ ก็จะเป็นฝาปั๊มสีขาวแบบนี้ รองพื้นตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า RAN Ultra Stay Flawless Foundation by Pom Vinij นะคะทุกคนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ที่เดียได้มานะทุกคนก็คือจะเป็นสี 02 สี Beige นะคะ อันนี้จะมีขนาด 15 ml นะคะทุกคน คือถ้าไม่ใช่ราคาโปรโมชั่นเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 1,290 บาท แต่ว่าราคาโปรโมชั่นเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 790 บาทนะคะ ขวดเท่านี้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองรองพื้นให้ดูแบบครึ่งหน้าฝั่งนี้ก่อนนะคะทุกคน รองพื้นตัวนี้นอกจากจะช่วยปกปิดแล้วนะคะ เขายังเคลมอีกว่ามีสารที่ช่วยบำรุงด้วยทุกคน ก็คือจะมีสารสกัดสาเกซึ่งมาจากเกียวโตนะคะ แล้วก็จะมี Daylily Extract ที่ช่วยทำให้แบบผิวดูกระจ่างใสจากฮอกไกโดนะทุกคน แล้วก็ยังจะมีแบบ Diamond Powder แล้วก็มีสารสกัดจากทองคำนะคะทำให้ดูผิวดูแบบเหมือนทาแล้วดูเปล่งปลั่งคือทำให้มันยังดูเป็นความผิวๆอยู่อะทุกคนอะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลย นี่คือยังไม่เคยลองใช้นะคะ อันนี้เป็นแบบ first impression เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะ ว่าสีเนี่ยมันจะเข้ากับสีผิวเราไหม อันนี้คือแบบเหมือนทางแบรนด์เขาส่งมาให้แล้วเขาก็เลือกสีมาให้เราเลย เราก็ยังไม่รู้ว่าเนื้อมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาลองดูกันเลย นี่นะคะทุกคนสีก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อก็ไม่ได้เหลวมากจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้แบบข้นขนาดนั้นดูดิเห็นปะ จากที่เรากดแล้วมันยังแบบค่อยๆไหล แต่นี่มันเหมือนจะหยุดไหลแล้วนะเนี่ยเห็นปะ ถ้ามันเหลวมากมันจะต้องไหลเร็วมาก แต่อันเนี้ยมันไม่ได้ไหลเร็วมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองที่ผิวหน้าฝั่งนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเข้มไปไหมทุกคน มันน่าจะพอดีผิวอยู่ เนี่ย เนื้อมีความแบบข้นแล้วก็ pigment มาก พอเรามาลองสัมผัสอย่างเงี้ย มันมีความ pigment มากๆ อันนี้อาจจะแบบบีบมาเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ เนื้อมีความ pigment มากทุกคน แต่มีความเกลี่ยง่ายนะคะ จริงๆแนะนำว่า อาจจะไม่ต้องลงเยอะขนาดที่เราลงนะทุกคน เราไม่คิดว่ามันจะ pigment ขนาดนี้ เป็นเพราะว่ามันเป็น first impression นะคะ แล้วเราอะไม่เคยใช้มาก่อน เราเลยแบบไม่ได้ expect ว่ามันจะให้ pigment หรือว่าแบบเนื้อที่เข้มขนาดเนี้ยคำแนะนำก็คือใช้แต่น้อยค่อยๆบิวทุกคนแต่มันปกปิดดีมากนะคะ ดูจากแบบตอนแรกๆที่เราจะมีรอยบริเวณตรงนี้กับตรงนี้นะเนี่ย อันนี้ก็คือยังมีเห็นรอยอยู่นิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองบิวเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ โดยการใช้นิ้วแต้มแค่ตรงจุดนั้นแล้วแถบๆเอานะ นี่มีความผิวสวยมากทุกคน แล้วคือใช้แค่นิดเดียวพอจริงๆนะคะ อย่างที่บอกว่ารองพื้นมีความ pigment มากๆ ใช้แค่นิดเดียวก็เกลี่ยได้แบบเกือบทั่วหน้าแล้วนะ แนะนำว่าค่อยๆบิวไปจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มการปกปิดบริเวณรอยสิวตรงนี้อีกนิดนึงนะคะทุกคน เนี่ยโดยการแต้มแล้วก็แถบๆไปเบาๆ เป็นรองพื้นที่อาจจะไม่ได้ปกปิดแน่นขนาดกริบมาก แต่มันสามารถบิวได้นะคะ ทุกคนดูว่ารอยมันแบบจางลงเยอะมาก แล้วแทบจะหายกลืนไปเลยอะทุกคน ความรู้สึกตอนนี้ยังประทับใจอยู่นะคะ แล้วก็แม้ว่ามันจะให้การปกปิดขนาดเนี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ แต่ว่ามันไม่หนักหน้าเลยทุกคน มันสบายผิวมากๆ บางเบาด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่รู้สึกตอนนี้นะ นี่คือการทา1ชั้นโดยใช้มือเกลี่ยบางๆ แบบที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วก็เมื่อกี้บีบออกมาเนี่ยยังไม่สุดปั๊มเลยนะ ได้มาเยอะมากๆขนาดนี้ แล้วก็ลงไปครึ่งหน้าแล้วยังเหลืออยู่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าที่ลงครึ่งหนึ่งนะคะ ของรองพื้น RAN Cosmetic นะทุกคน ผิวสวยมาก ผิวสวยแบบมากมากๆอะทุกคน มันยังให้ความเงาอย่างเงี้ย อย่างที่เขาบอกว่าเขามีส่วนผสมของทองคำแล้วก็ Diamond Powder นะคะ ที่จะทำให้เนี่ยผิวดูแบบเนี้ยเล่นแสงเปล่งปลั่งอะไรแบบนี้นะทุกคนดูที่ผิวสวยมากๆ ยิ่งดูในกระจกตอนเนี้ยผิวเราดูเป็นผิวจริงๆอะดูเป็นผิวแบบผิวสุขภาพดีของจริงนะคะ เดี๋ยวอีกฝั่งนึงเนี่ยเราจะใช้ฟองน้ำในการลงผลิตภัณฑ์ลงไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะให้การปกปิดที่ลดน้อยลงไหม หรือว่าแบบจะเป็นยังไงอะเดี๋ยวมาดูกันเลย นี่นะคะรองพื้นที่ยังเหลืออยู่ก็จะใช้เลย อันนี้นะคะคือการลงแบบฟองน้ำแบบไวๆนะคะ ทุกคนลงไวมากๆ ถ้าลงเป็นตัวฟองน้ำเนี่ยความรู้สึกคือเหมือนมันจะให้ finish ที่ดูบางกว่าการลงด้วยมือนิดนึงนิดนึงอะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะเนี่ยอันนี้มีความแบบปกปิดแน่นกว่านิดนึง แต่ว่าอันนี้จะมีความบางๆหน่อย ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาผิวมาก แล้วอยากลงฟองน้ำเนี่ยก็คือแบบได้เลย หรือว่าคนที่อาจจะมีแบบสิวนิดๆหน่อยๆใช่ไหมแล้วก็ลงแบบเป็นฟองน้ำก่อนเกลี่ยทั่วบริเวณผิวหน้าใช่ไหมคะตรงที่เราไม่ได้มีปัญหามากเนี่ยจะได้มีความโชว์ผิวหน่อย แล้วก็ตรงที่เราอยากจะปกปิดเนี่ยอาจจะบิวด้วยมือเพิ่มก็ได้ลงอีกรอบนึงมันสามารถบิวได้แล้วปกปิดผิวออกมาได้สวยมากๆ เดี๋ยวเราจะมาบิวตรงบริเวณแก้มตรงเนี้ยเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็คางฝั่งนี้อีกนิดนึง ทุกคนนี่ก็คือเป็น finish ของตัวรองพื้น RAN cosmetic นะคะทุกคนผิวสวยมากแบบสวยมากๆทุกคนการปกปิดก็คือไม่ใช่เล่นๆไม่ได้มาเล่นๆนะคะแล้วดูความแบบ ผิวยังเล่นเงาเล่นแสงคืออันเนี้ยมันสวยมากๆทุกคนแล้วบางเบามากๆนะคะรู้สึกตอนเนี้ยก็คือไม่หนักผิวเลยสบายหน้านะคะทุกคนแล้วก็ความรู้สึกหลังทาตอนเนี้ยมันจะแบบไม่ได้อาจจะไม่ได้ matte ขนาดนั้นนะเนี่ยจับผิวเนี้ยแต่มันไม่ได้มีความเหนียวนะคะทุกคนเนี่ยเห็นปะว่ามันไม่ได้เหนียวอะไรเลยคือรู้สึกสบายผิวแล้วก็ปกปิดใต้ตาได้ประมาณนึงเลยเห็นไหมทุกคน คือหน้าตาตอนนี้ดูสดใสมากๆดูแบบไม่ใช่อีคนเมื่อกี้ที่แบบโทรมๆนะคะตอนนี้คือดูดีขึ้นมากแล้วก็พวกรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยรอบแรกอาจจะยังไม่ได้ปิดแน่นขนาดนั้นแต่ว่าสามารถบิวได้นะคะบิวปกปิดพวกรอยอะไรได้ก็จะเป็นประมาณนี้ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาลองเป็นตัวนี้กันบ้างทุกคนอันนี้จะเป็นแป้งฝุ่นของ RAN cosmetic นะคะตัวนี้จะชื่อว่า RAN Loose Powder by Pom Vinij นะคะอันนี้จะเป็นแป้งฝุ่นแบบ Translucent ไม่มีสีนะคะเป็นแบบโปร่งแสงนะทุกคนตัวนี้ที่เดียได้มาจะอยู่ที่ราคาโปรโมชั่นเป็น390 บาทนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองแป้งฝุ่นตัวนี้กันเลยนะคะพอเปิดออกมาเนี่ยเขาก็จะมีพับเล็กๆมาให้ด้วยนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ นี่ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยก็จะเป็นแบบแป้งฝุ่นลักษณะแบบนี้นะคะวิธีที่เดียจะใช้เนี่ยก็คือเดียจะใช้กับพับที่เขาให้มาเนี่ยแหละจริงๆพับมันก็แอบเล็กนิดนึงแต่ว่ามันก็พกพาได้อะพกพาง่ายอะไรอย่างนี้นะเนี่ยวิธีการใช้ก็คือเราจะปิดฝาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เคาะๆกลับด้านแล้วก็เคาะๆออกมาให้เป็นปริมาณแบบแป้งที่เราจะใช้กะเอาว่าทั่วหน้าเนี่ยอยากจะใช้ประมาณนี้อะไรอย่างนี้คือตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันช่วยคุมมันแล้วก็มี photoluminescence คือช่วยทำให้แบบผิวดูแบบสวยแล้วก็ยังดูเป็นผิวๆอยู่อะทุกคนดูแบบไม่ได้ matte เกินไปดูกระจายแสงแบบเป็นธรรมชาตินะคะเนี่ยเห็นปะพอทาอันนี้คือดูกระจกนะพอทามันก็จะทำให้มันดูแบบ matte ขึ้นแต่ก็ยังดูผิวนวลแล้วก็ผิวยังดูเป็นธรรมชาติอยู่ทุกคนตัวนี้จะมีสารบำรุงทั้งหมด3อย่างนะคะก็คือจะมี Diamond Powder แล้วก็จะมี Pearl Powder ก็คือเป็นไข่มุกใช่ไหมแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือเป็น Rose Chip Oil นอกจากจะแต่งหน้าก็คือบำรุงไปด้วยทุกคนจริงๆอะเราชอบ finish ของรองพื้นเพียวๆมากๆเลยนะแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนหน้าผสมไปค่อนมันอะเราก็กลัวว่าถ้าเราไม่ทาแป้งเลยเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้ มันจะไม่รอด มันอาจจะหลุดหรือเปล่า อันนี้ก็คือยังไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการทดสอบความคุมมันให้ดูด้วยนะคะทุกคนว่ารองพื้นกับแป้งฝุ่นตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง คือตอนนี้รู้สึกดีมาก แล้วก็พอทาแป้งฝุ่นไปเนี่ย ก็คือผิวแบบนุ่มลื่นสบายไปเลยนะทุกคน แล้วก็มีความแบบ matte แต่ยังดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ยังดูเป็นผิวๆอยู่ เหมือนเป็นผิวเราจริงๆที่แบบแอบไม่ได้แต่งหน้ามาก เนี่ยทุกคนดูดิ เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงค่ะนี่ก็เป็น finish look ที่ได้นะคะทุกคนของรองพื้น RAN cosmetic นะคะทุกคนบอกเลยว่าประทับใจมากๆ นี่คือดูในกระจกคือแบบผิวสวยมาก ผิวสวยไม่ไหวทุกคนดู ตรงนี้คือบริเวณที่แบบ ลงไฮไลท์ไปนะคะ แล้วก็ตรงสันจมูกอะไรแบบนี้ แต่ทุกเพื่อนๆดูบริเวณอื่นที่มันแบบเราไม่ได้ลงไฮไลท์อะมันก็ยังดูมีความเป็นผิวๆอยู่ ซึ่งมันสวยมากๆทุกคน มันเป็น finish ที่แบบเนี่ยแต่งอย่างนี้คือไปงานได้แล้วนะ จริงๆ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าอยากได้หน้าที่แบบดูแน่นดูตึบกว่านี้แบบไปงานแบบแน่นๆอย่างเงี้ย ก็อาจจะใช้เป็นรองพื้นตัวนี้ แล้วก็เพิ่มคอนซีลเลอร์บริเวณใต้ตาหรือรอยสิวอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าตอนเนี้ยประทับใจรองพื้น RAN cosmetic ตัวนี้มากๆ แล้วก็พอทาแป้งไปเนี่ยมันไม่ได้ให้ finish ที่แบบ matte แห้งแบบแล้วก็ดูแบบแห้งๆ ดูผิวไม่ได้แบบเปล่งปลั่งอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้พอทาไปแล้วอะผิวก็คือยังดูแบบเปล่งปลั่งแล้วก็ดูสวยมากๆทุกคนดู ก่อนที่เราจะแบบแต่งหน้าหรือว่าทาอะไรพวกนี้นะ ก็คือเรามีความเป็นรอยสิวบริเวณตรงแก้ม โดยเฉพาะฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มีตรงคางด้วย อันนี้คือเราไม่ได้ไปลงคอนซีลเลอร์เพิ่มเลยนะคะ แค่ไปแต่งตา ทาแก้ม ทาปากอะไรแบบนี้ง่ายๆ เดี๋ยวเราอ่ะก็จะมาดูความติดทน คุมมันกันน้ำกันเหงื่อของรองพื้นตัวนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนช่วงเวลาเย็นๆนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากทุกคนอยู่บ้าน ก็อาจจะแบบเก็บห้องนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ห้องรกมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนเย็นนะคะทุกคน รองพื้น RAN กับแป้งฝุ่นของ RAN cosmetic อันเนี้ยดีงามมากๆทุกคนโดยเฉพาะตัวรองพื้นให้ผิวที่แบบสวยมากๆทั้งก่อนเซตแป้งแล้วก็ไม่เซตแป้งนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปเลยทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยทำไมคลิปนี้มันดูอวยจังคือลองดูแบบตอนที่เราทาให้ดูบนหน้าจริงๆอะว่าผิวมันสวยแค่ไหนทุกคนเพราะว่านี่คือเราแบบซูมหน้าใกล้มากๆนะคะ ให้ดูเลยว่าเฮ้ยผิวมันได้ texture แบบนี้เลยนะมันแบบมันดีมากๆทุกคนแล้วก็แป้งฝุ่นเนี่ยมีความทาแล้วก็ให้ผิวที่ดูนวลสวยนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะทุกคน แล้วก็สามารถคุมมันได้อยู่ประมาณนึงนะคะ นี่คือ 8 ชั่วโมงแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะยาวนานแล้วนะทุกคน สรุปก็คือแบบสามารถคุมมันได้จริงนะคะ แล้วก็ให้ผิวที่สวยปกปิดได้ สามารถบิวได้นะคะทุกคน แต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบแน่น แล้วก็ยังให้ผิวที่ดูสบาย แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ ก็สำหรับวันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย